เป็นไงบ้างเอ่ยคิดได้ยังว่าปุโรหิตจะทำอย่างไรมีเวลาแค่คืนเดียวไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยพรุ่งนี้เช้าอุทยานใหม่สำหรับพระราชาจะต้องเสร็จจะไปจ้างบริษัทรับเหมาที่ไหนมาไม่ทันแล้วปุโรหิตโพธิสัตว์ทำอย่างไรเอ่ยอันดับแรกปุโรหิตก็ต้องกลับไปที่บ้านก่อน <laughs> กลับไปที่บ้านก่อนไปกินข้าวไปอะไรให้เสร็จเรียบร้อยให้มีเรี่ยวแรงก่อนเนาะแล้วก็ทบทวนว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นแผนของเจ้าเสนาบดีขี้โกงนั่นแน่เลยสงสัยจะแค้นเรามากแล้วเราเนี่ยคิดมาหมดแล้ววิธีการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยหาผู้รับเหมายังไงยังไงคืนเดียวก็ไม่เสร็จหรอกไม่มีทางอุทยานใหญ่ขนาดนั้นไม่มีทางอื่นแล้วมาดูวิถีโพธิสัตว์กันพนมมือเลยด้วยบุญที่ข้าพเจ้าเนี่ยตั้งใจทำความดีตัดสินคดีความถูกต้องยุติธรรมมาตลอดไม่เคยได้ลำเอียงอะไรเลยเนี่ยขอให้มีหนทางในการแก้ไขเหตุการณ์นี้ด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมีของปุโรหิตโพธิสัตว์เนี่ยสะเทือนเลือนลั่นไปถึงไหนเอ่ยสวรรค์เลยเนาะบรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชแข็งกระด้างขึ้นมาทันที <laughs> แข็งเนี่ยก็ต้องเลงแลและเลงแลเกิดอะไรขึ้นเลงแลมาเห็นปุโรหิตโพธิสัตว์อยู่ในตาทิพย์เนาะก็เลยรู้ว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ก็เลยได้มาปรากฏกายปิ้ง ต่อหน้าปุโรหิตโพธิสัตว์เนาะปกติคนเห็นเทวดาโผล่มาเนี่ยอาจจะต้องตกใจวิ่งหนีใช่ไหมแต่อันนี้ท่านก็ยืนคุยนะคุยกันนะว่าตอนนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องสร้างอุทยานถวายพระราชาให้เสร็จภายในคืนนี้พรุ่งนี้ต้องถวายพระราชาแล้วด้วยกำลังของเราเองเนี่ยทำไม่ทันแน่นอนท้าวสักกะเทวราชก็บอกว่าโนพร้อมแบบ <laughs> ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะทำให้สวยเหมือนบนสวรรค์เลยว่าแล้วก็ถามปุโรหิตโพธิสัตว์ว่าจะให้สร้างตรงไหนล่ะปุโรหิตก็ไปชี้ที่ชี้ทางเนาะพอชี้เสร็จท่านเนี่ยเทวดาท้าวสักกะเทวราชก็เนรมิตเพียงเรียบร้อยเสร็จแล้วท้าวสักกะเทวราชกับวิมานตัวเองเนาะเสร็จงานแล้วโอ้พอโพธิสัตว์ปลื้มมากเลยรอดตายแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ไปทูลเสด็จพระราชาเนาะมาดูเสร็จแล้วพระเจ้าข้าอุทยานใหม่ของพระองค์โอ้พระราชาก็โอ้ตื่นตาตื่นใจนี่มันสวยกว่าอุทยานของเราอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลเนี่ยทำได้ไงเนี่ยคืนเดียวเนี่ยยังไงเลยพระราชาตอนแรกว่าจะดีเนี่ยเอาเสนาบดีใช้วิชาเดิมอย่างนี้แหละเป่าหู <laughs> เป่าต่อบอกว่านี่พระเจ้าค่ะเห็นไหมเนี่ยอุทยานใหญ่โตขนาดนี้ยังสามารถสร้างให้เสร็จได้ภายในคืนเดียวได้เลยนะพระเจ้าค่ะและถ้าเกิดก่อกบฏขึ้นมาเนี่ยจะไปเหลือพระเจ้าค่ะโอ้เป่าหูอีกแล้วเนาะเอายังไงต่อก็วางแผนขั้นต่อไปให้เนาะให้สร้างสระโบกขรณีแล้วก็มีรัตนะทั้งเจ็ดเนี่ยลายล้อมเนาะสระแบบพิเศษเลยไม่มีในโลกมนุษย์นี่แหละ <laughs> ก็เลยให้สร้างแบบนี้ภายในคืนเดียวเช่นกันเนาะพระราชาก็เลยออกคำสั่งเนี่ยให้สร้างสระโบกขรณีสูตรเดิมเลยปุโรหิตโพธิสัตว์คิดทบทวนแล้วว่าจะเอาวิศวกรเอาบริษัทนู้นบริษัทนี้มาทำเนี่ยไม่ทันแน่นอนคืนเดียวใช้สูตรเดิมพนมมือนึกถึงความดีแต่คราวนี้นอกจากนึกถึงความดีแล้วเนี่ยนึกถึงอีกท่านหนึ่งนึกถึงท้าวสักกะเทวราชเนาะท่านอยู่ไหนท่านโผล่มาหน่อย ว่าแล้วท้าวสักกะเทวราชก็รู้นะก็มาอีกรอบหนึ่งก็มาเพียงสระโบกขรณีที่ล้อมมาด้วยรัตนชาติก็บังเกิดขึ้นก็ไปทูลเชิญพระราชามาพระราชาก็ปลื้มนะโอ้เราได้สระโบกขรณีนะมีล้อมรอบไปด้วยรัตนชาติสวยงามฝ่ายเสนาบดีก็ไม่ยอมนะก็มาเป่าหูพระราชาพระราชาก็เลยต้องออกคำสั่งอีกเรื่องหนึ่งก็บอกเราอยากได้คฤหาสน์หลังใหม่สูตรเดิมเลยปุโรหิตโพธิสัตว์ท่านก็ไปพนมมือเนาะนึกถึงความดีนึกถึงท้าวสักกะเทวราชท้าวสักกะเทวราชก็เนรมิตเพียงมาอีกแล้วครับเนาะคฤหาสน์โผล่มาพระราชาก็โอ้ดีกว่าวังเราอีกเนี่ยดีกว่าวังเราแทนที่จะเอ็นเอียงนะชื่นชมปุโรหิตโพธิสัตว์เนาะแต่เนื่องด้วยว่าถูกเสนาบดีผู้ชั่วร้ายเนี่ยเป่าหูอีกแล้วเป่าหูคราวนี้ให้สร้างอะไรให้สร้างแก้วมณีที่ส่องสว่างเนี่ยเหมือนมีไฟสปอตไลท์ส่องให้อุทยานส่องให้คฤหาสน์เนี่ยสว่างไสวให้สร้างแบบนี้ปุโรหิตโพธิสัตว์ก็ทำสูตรเดิมไปพนมมือนึกถึงความดีนึกถึงท้าวสักกะเทวราชก็เพียงเข้ามาเพียงเสร็จเรียบร้อยนะพระราชาก็มาเห็นเข้าก็ตื่นตาตื่นใจตื่นตะลึงเสร็จแล้วทำถึงขั้นนี้พระราชาจะยอมไหมเสนาบดีจะวางแผนอะไรต่อหรือเปล่า